ตอนนี้การเดินทางของเราก็เริ่มต้นอีก จุดหนึ่งนะครับ เส้นทางที่จะไปเขาค้อ ก็ ก็อยู่ข้างหน้า ส่วนเส้นทางที่ตรงไปก็พิษณุโลกนะครับ สี่แยกข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น สี่แยกทางเข้าเขาค้อ เขาจะเรียกว่าแยกแคมป์สน นะครับ ทางซ้ายเข้าไปก็จะเป็น แคมป์สน ทะลุถึงเขาค้อแล้วก็ มีทางออกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ เจอไฟแดงก็ต้องหยุดนะครับเป็นการ รักษา กฎระเบียบจราจร ถ้าไม่รักษาก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเจอก็จะถูกจับถูกปรับ ยึดใบขับขี่ ดำเนินคดีตามกฎหมาย สารพัดนะครับที่จะโดน ฉะนั้นพวกเราในฐานะ พลเมืองที่ดีจะต้องปฏิบัติตาม กฎระเบียบปฏิบัติตามกฎหมาย ให้เคร่งครัด ความสวยของเขาค้อยังเส้นทางเส้นนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับมีไปเรื่อยๆ อาจจะให้ ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ได้ดูไปเรื่อยๆดูความงาม ของถนน ข้างหน้า ของข้างทาง เป็น ภาพที่ออกจากรถ เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับเน้น ความเป็นจริง ข้างทางแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท ผสมกับสวนผลไม้ เป็นบางที่ ทางโค้งก็ระวังนะครับอย่างที่ได้บอกกล่าวไปแล้ว บางท่านก็ชำนาญทางบางท่านก็ไม่ชำนาญ ต้องระมัดระวัง ตอนนี้ก็อากาศ บริเวณนี้ก็ ถือว่าเย็นสบาย นะครับ กลางคืนนี่ก็ อาจจะเย็นมากๆแต่ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่พอได้ออกไปโดน อากาศ โดนลมแล้วก็รู้สึกว่าเย็นสบายดี นี่ก็เอง เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ดูแล้ว สวยนะครับ สวยงาม แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยอาจจะ เป็นเส้นทางตรงแล้วก็จะเหยียบจนเพลิน ตอนที่บันทึก คลิปนี้นะครับ เป็นช่วง ปลายเดือนกันยายน นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม กำลังจะเข้าหน้าหนาว เขาเรียกว่า เป็นปลายฝน แต่ยังแต่ยังไม่เข้าต้นหนาวนะครับ เป็นปลายฝนแล้ว ฝนก็อาจจะมีตกอยู่บ้าง ชาวไร่ชาวนาก็ พร้อมที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งข้าวข้าวโพด ตอนนี้ก็เข้าสู่ ชุมชนม้ง เขาว่าใหญ่สุดในสยามนะครับบริเวณบ้านเข็กน้อย บริเวณนี้ก็จะมี ชนเผ่าม้งนะครับอยู่กันเยอะมาก เป็นหลักหมื่นขึ้นนะครับ สมัยก่อนเขาก็ทำไร่นะทำไร่ข้าวโพด ข้าวไร่ แล้วก็ ทำไร่เลื่อนลอยแต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วล่ะ เพราะทุกคนก็มีที่ทางเป็นของตัวเองนะครับประกอบอาชีพเหมือนคนพื้นราบธรรมดา แยกไม่ออกหรอกว่าเราเป็นคนม้ง เขาเป็นคนม้งเราคนไทยเพราะจริงๆแล้วคือคนไทยด้วยกัน ดูของข้างทางนะครับ จะมีร้านอาหาร
ถ้าใครจะไปทางนี้ต้องไปอยู่
ที่ตลอดสองข้างทาง อันนี้ก็ร้านยอดฮิตเลยนะครับ
ยังไม่เคยมาโรงเรียนเคยไปแต่ตามมอทางเข้า วัดผาซ่อนแก้ว
แล้วก็จะมี ชาวบ้าน คนม้งมั่งคนไทยมั่งมาเปิดร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้า ตามริมทาง ผ่านไปผ่านมาก็แวะ ชมนะครับ ชมอย่างเดียวถ้าเงินเยอะก็ ซื้อเลยก็ได้ เป็นการสนับสนุน ให้เศรษฐกิจหมุนเวียน อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ กาแฟสด นี่ก็เป็นสถานีควบคุมไฟป่านะครับ มีรูปเต่าปูรูยืนบรรทยาหัตถ์อยู่นะครับ เวลาเกิดไฟป่าก็เจ้าหน้าที่พวกนี้เขาก็เสียสละ เสียสละไปดับไฟป่าแทนเรา มาเที่ยวก็จะไปโยนก้นบุหรี่หรือว่าเผาไฟเผาป่า ทำให้เกิดมลพิษมลภาวะทำลายป่า ก็ให้ความร่วมมือแล้วกัน นี่ก็บริเวณทางเข้าบ้านเข็กน้อยนะครับ บ้านเข็กน้อยก็อยู่ข้างใน เป็นคนม้ง เป็นชาวเขาเผ่าม้ง แต่เดี๋ยวนี้คนม้งกับคนไทยก็ เป็นคนไทยอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันปกติ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะรักใคร่กัน สองข้างทางก็เป็นป่าอยู่นะครับ ป่าอ้อป่าแขม ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นทาง ลงเขาลาดยาวนะครับ สวยครับทางเส้นนี้สวย สวยมากๆนะครับถ้าท่านผ่านไปผ่านมาก็ ต้องมาเส้นทางนี้นะครับ อาจจะลืมบันทึกภาพไว้ด้วยแล้วกัน หรือว่าถ้าไม่บันทึกก็ดูคลิปนี้นะครับดูบ่อยๆนะครับ เปิดดูทุกวันนะครับ ไม่ให้ขาด กลางคืนไม่รู้ทำอะไรก็ เปิดคลิปทิ้งไว้นะครับ
ใครจะเปิด
ว่างๆก็เปิดนะครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่ได้ทำงานอะไรก็ โน้ตบุ๊กไม่ได้ทำงานแล้วก็เสียได้ต้องเปิดดู ขึ้นไปแล้วครับกำลังไต่ระดับขึ้นไป คลิปนี้จะเป็นการใช้ชีวิต เป็นการบันทึกภาพภายในรถนะครับการเคลื่อนที่ให้พวกเราได้เห็น วิวทิวทัศน์ สองข้างทางนะครับ ว่าเป็นยังไง ต่อไปเราก็จะ มีเวลา จะพาลงไปเดินนะครับ พาลงไปเดินดูว่ามันเป็นยังไง ระหว่างบนรถกับข้างล่างนั้นเป็นยังไง ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน บรรยากาศ แต่ ครั้งนี้ก็ ดูอันนี้ไปก่อน มาเที่ยวเขาค้อนะครับทางไม่ต้องห่วงถนน ดีมาก สำคัญก็ ตรวจสภาพรถตรวจสภาพร่างกายของ ตนเอง ให้พร้อมสำหรับการเดินทาง โดยเฉพาะคนขับนะครับ
เหยียบกับไอ้
คนขับนี่จะต้อง
หิน
เอ๊ะแต่ว่าร้อนไม่อะไรเนาะ
ไม่เป็นไร
รับผิดชอบ หลายชีวิต แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองนะครับก็ต้องดูแลให้ดี และจะสนุก ได้อะไรดีๆกลับไปนะครับ ข้างบนเนินนี้นะครับก็จะเป็นที่ ขาย ขายสินค้าเสื้อผ้า อาหารการกินของคน เผ่ามงนะครับ อยู่ตามเส้นทาง แต่ก่อนตรงนี้เป็นฐานทหารนะครับ ฐานทหาร แต่ตอนนี้ไม่เห็นไม่เห็น นั่นแล้ว เห็นจะเป็นเนินอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางสวยๆนะครับ ทางเส้นนี้ก็ สวยเหมือนกัน ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินยาว นะครับก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ สองข้างทางนะครับภูเขาสวยมาก เนินยาวมากนะครับตรงนี้ อาจจะให้ดูเส้นทางนี้ปิดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะพอสำหรับเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ว่างๆก็เปิดดูนะครับ
ว่างก็เปิดดูบ่อยๆ ขอบคุณครับ